สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Tarisland นะครับกูก๋วยนะครับเล่นตัวละครชื่อ WarCry นะครับเราจะพาไป วันนี้จะพาไปเล่นสวนสนุกนะครับ จะพาไปเล่นเขาวงกตนะครับก็ สวนสนุกนี่ก็จะเข้าตรงนี้ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวนสนุก เข้าตรงไหนแล้วนะ สวนสนุกไม่เจอครับ สวนสนุกอ๋อโอเคเจอแล้วครับอยู่ตรงโลกนี่เอง แล้วก็ไปตรงนี้นะครับสวนสนุกแล้วเราก็จะไปเล่น เช็คอินนี่เขาวงกตนะพอเขาวงกตไปตรงนี้ เลือกเลยนี่แบบนี้ ไปกันเลย เขาวงกตความจำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเราจะต้องเดินไปแล้วเดี๋ยวพื้นมันจะหายไปนะครับ และให้เราจำว่าอันนี้เป็นการฝึกความจำนะ การเล่นเกมนี้ก็มีประโยชน์นะฝึกความจำคอยดูนะ มันจะหายไปเห็นไหมครับ เราก็ต้องจำทางที่เราเดินให้ได้ ก็จะ เสียวตกนิดนึงนะตกก็ต้องเริ่มใหม่ แต่ว่าพอดีครูก๋วยความจำดี ตกไปหลายรอบแล้ว อันนี้จะยากนิดนึง ครับ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ นี่ต้องกระโดดนะ เฮ้ยตก โอ้โหเอาใหม่เลยครับ พลาดไปนิดเดียวใหม่ มาครับ เราต้องคอยจำเหลี่ยมมันนะ เนี่ย โอเค คอยจำเหลี่ยมมันให้ดี เป็นการฝึกสมาธิอย่างดีนะครับในความจำดี ใครที่เป็นนักดนตรีเนี่ยต้องเล่นเลยเกมนี้ เกี่ยวไหมครับเนี่ย เฮ้ยตกอีกแล้วครับ แล้วก็ฝึกความอดทนได้ครับ ฟ้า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  โดดอันนี้ละ ไอ้จำตอนท้ายไม่ได้ เริ่มจะหัวร้อนร้อนแล้วนะครับเนี่ย บางทีเขาเกมเนี่ยมันก็ทำให้เราหัวร้อน ไปครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง อย่าช้า สู้เขา โชว์สเต็ปผิวไหวเนี่ยสายน้ำ ไปแล้ว ตรงนั้นอ๋อ เห็นนะ เรียบร้อยเสร็จโจรครับ ติดิ่ง เรียบร้อยผ่าน ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของ ครูป่วยนะ WarCry โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนผ่านไปเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ